สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวแน่นอนครับเราจะมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ชายแดนอำเภอน้ำยืนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมดูยุคลชนข่าวเราจะได้ติดตามสถานการณ์ข่าวล่าสุดจริงๆถ้าทีมงานภาพพร้อมขึ้นมาเลยครับเป็นภาพที่ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับ โดยมีการรายงานครับว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมครับพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมและเสนาธิการทหารบกกับคณะครับ บินด่วนไปที่ประเทศกัมพูชายืนยันแล้วนะครับว่าเราเนี่ยบินไปหาเขา เขาไม่ได้บินเข้ามาหาเราเพื่อหารือกับโอ้โหคุณผู้ชมดูครับใส่เสื้อลายพรางทุกคน เป็นนายทหารระดับสูงก็คือพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเห็นบอกว่ามีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกัมพูชาแล้วก็คณะร่วมอยู่ในวงหารือด้วยคำถามสำคัญครับไปคุยอะไรกัน เพราะไม่ได้อยู่ในคิวนะครับ ไม่ได้อยู่ในนัดก่อนหน้านี้นัดเนี่ยมีนัดเดียวเท่านั้นก็คือการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ มันต้องมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างในเบื้องต้นใช้คำว่าเป็นความเป็นการหารือเพื่อกระชับ ภายใต้กรอบทวิทวิก็คือการหารือระหว่างทั้งสองประเทศ แต่สาเหตุของการต้องรีบบินด่วนไปคุยไปเจรจา ถึงประเทศกัมพูชาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีผลตามมาอย่างไรอีกสักครู่เดี๋ยวถ้าไม่ทันในช่วงยุคลชนข่าววันนี้ดูต่อกันยาวๆในทันข่าวค่ำเลยนะครับเพราะว่าทีมข่าวกองบรรณาธิการของเนชั่นกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับเพื่อจะเอาคำตอบมานำเสนอนี่คือภาพเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เพราะตามรายงานบอกว่าบินไปตอนบ่ายสามโมงก็คงจะไปถึงที่นั่นประมาณ สี่โมงอะไรแบบนี้ แล้วก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปบรรยากาศชื่นมื่นจับมือกัน นะ แล้วก็เผยแพร่ออกมาแบบนี้มันมีนัยยะสำคัญอะไร นอกคิวครับ คุณภูมิธรรมตัดสินใจบินไปหาเลยนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางบ้างก็ตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องเป็นฝ่ายบินไปคุย แต่บรรยากาศการพูดคุยมันดูยิ้มผมเคยบอกคุณผู้ชมไงครับนะเขมรเขาอย่างนี้แหละเอ้ยกัมพูชาเขาอย่างนี้แหละเวลาเขาเอ่อหึ่มมึมมึมนะแต่เวลาไปคุยกันเนี่ยมันก็จะดูยิ้มแย้มแจ่มใสมันขัดแย้งกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนยังไงชอบกลนี่ครับ นี่คือล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม อีกสักครู่เดียวมาดูกันว่ามันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังสักอย่างมันดูไม่ปกติครับสำหรับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา รอบนี้ ทีนี้เรามาต่อกันที่สถานการณ์ที่ร้อนในวันนี้มีทั้งม็อบเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.เขาเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหม เขาเดินทางไปที่กองทัพบกวันพรุ่งนี้จะไปกดดันกัมพูชาที่สถานทูตด้วยนะครับ ในกรุงเทพประเทศไทยโอ้โหสถานการณ์เนี่ยร้อนระอุสุดขีดจริงๆคุณผู้ชม ในขณะเดียวกัน ฝั่งของสมเด็จฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่ก็เงียบปากไปแล้วเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเถอะรอใกล้วันประชุม เจ บี ซี เชื่อว่ากัมพูชาต้องมี action บางอย่างออกมา แล้วก็ออกมาจริงๆครับ ล่าสุดสมเด็จฮุนเซน ได้ทำการโพสต์แถลงการผ่านทาง Facebook ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปิดค่าการมองเห็นให้กับคนไทยแล้วหรือยังนะแกอยากให้คนกัมพูชาเท่านั้นแหละ ได้เห็นได้ดูแถลงการของแก คุณผู้ชมฟังแล้วก็อย่าสับสนนะวันนี้ผมจะให้ข้อมูลนะฮะ คือคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมตั้งหลักดีๆก่อน วันนี้เนี่ยการที่กัมพูชาสองพ่อลูกออกมายิงรับส่งมุกกันเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับคำก็ศาลโลกสองคำก็ศาลโลกนะครับคือตอนนี้คนไทยต้องหนักแน่นก่อนจะไปศาลโลกจะไปศาลพระภูมิจะไปศาลเจ้าเนี่ยนะเชิญตามสบายเลยอันนี้พูดจริงๆ เพราะไทยของเราถอนตัวจากการเป็นภาคีสมาชิกของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ หรือว่าศาลโลกไปตั้งแต่ปีมาโวแล้ว เพราะนั้น ทำไม สมเด็จฮุนเซนกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตถึงชอบพูดเหลือเกินคำว่าศาลโลกเนี่ยแทบจะล้างสมองคนกัมพูชาอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อต้องการสร้างเรตติ้งไงคุณผู้ชมผมย้ำนะ ต้องการสร้างเรตติ้งวันนี้คนไทยประเทศไทยไม่ยอมรับศาลโลก ไปเลยครับจะศาลพระภูมิศาลเจ้าศาลอะไรก็ตามแต่เชิญเลยไม่ต้องมาบอก ไม่ต้องมาป่าวประกาศเพราะมันไม่มีผล ชัดไหมคุณผู้ชมมันไม่มีผลอะไรเลยกับประเทศไทยของเรา นอกจากนั้นในแถลงการบอกว่า กัมพูชาตัดสินใจจะส่งข้อพิพาทในประเด็นอ่อนไหวสี่ประเด็นก็คือช่องบกสามเหลี่ยมมรกตปราสาทตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดตราตาควายไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะฮะ ก็แล้วแต่สิก็ฟ้องไปสิผมพูดแบบนี้คุณผู้ชม พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำช่องบกปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ตาควาย อยู่ในดินแดนของไทย มีพื้นที่ถูกระบุหมดอย่างตาเมือนทมเนี้ยอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ในเขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ถ้ากัมพูชาจะเข้ามายึด ก็สงครามครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คุณผู้ชม ต่อให้จะไปฟ้องศาลโลกแล้วศาลโลกจะตัดสินโดยที่ไทยไม่ได้ยื่นคำร้องเข้าไปประกบด้วย ถ้ากัมพูชาจะเข้ามาที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์น่ะเท่ากับมายึดอำเภอพนมดงรักเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ต้องตีกันถึงตอนนั้นอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ก็คุณจะเอาดินแดนกันแล้วอ่ะ เพราะนั้น มันเหมือนกับสมเด็จฮุนเซนพยายามที่จะ สร้างเรตติ้งให้กับลูกชายก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตครับ ศาลโลกไม่ได้มีอำนาจเลยนะครับที่จะมาชี้บอกว่าเฮ้ยดินแดนของไทยที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ไทยยกให้กัมพูชาได้แล้ว มันไม่มีหรอกครับ ศาลโลกไม่ได้มีอำนาจบอกว่าคุณต้องยกดินแดนของคนตรงนี้ให้ตรงนี้เอาตรงนี้ไปผสมพันธุ์ตรงนั้นตรงนั้นผสมพันธุ์ตรงนี้ไม่ได้ครับ เราต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนเพราะนั้นท่านจะไปศาลโลกศาลพระภูมิศาลเจ้าทำไปเลยครับ ไม่ต้องโม้ได้ไหมไม่ต้องพูดได้ไหม เพราะมันเหมือนกับเป็นการขี้โม้ขี้คุยเหมือนกับที่พูดคำว่าฉนวนกาซาปาเลสไตน์อิสราเอลดูเหลี่ยมฮุนเซนเนี่ยมันต้องดูให้ออกนะครับ ผมได้ติดตามข่าวการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชามาโอ้โหนานมากครับ เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆเป็น ดี เอ็น เอ ทีนี้พอบอกว่าจะฟ้องศาลโลกเชิญเลยครับเชิญเลยครับจะทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าพูดบ่อยได้ไหมบางครั้งมันก็รำคาญคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่ากัมพูชาก็บอกว่า แต่ยังมีส่วนร่วมนะ ภายใต้กรอบทวิภาคีที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยการทำเขตแดนทางบกหรือว่า เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้คนละเรื่องกันนะกัมพูชาบอกว่า เจ บี ซี เราก็ยังคุยกันอยู่ อ่าแล้วก็บอกว่า สี่พื้นที่ที่กัมพูชาจะเอาไปฟ้องศาลโลกเนี่ย จะไม่คุยในคณะกรรมการ เจ บี ซี ครั้งต่อไป เอาก็ถูกแล้วนี่ครับ ก็ถูกแล้วจะพูดทำไมคือไทยไม่คุยอยู่แล้ว คุณผู้ชมมันไม่มีในโลกหรอกครับอยู่ๆนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมแม่ทัพภาคสองจะไปคุยแล้วก็ยกพื้นที่ดินแดนของอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์น่ะ ให้กัมพูชามันไม่มีหรอกเพราะนั้นจริงๆฮุนเซนเขาก็พูดถูกแล้ว ว่าการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ไม่คุยเรื่องสี่ดินแดนนะ ก็ก็ถูกไงครับไม่คุยไทยไม่คุยอยู่แล้วเรื่องอะไรจะไปคุยยกดินแดนให้กับกัมพูชามันเป็นไปไม่ได้ แล้วฮุนเซนก็เล่นใหญ่นะเพื่อที่จะสร้างเรตติ้งให้กับชาวกัมพูชาเท่านั้นน่ะคุณผู้ชม บอกว่าหากไทย ไม่ ยื่นให้หรือว่าไม่ให้ความร่วมมือกับศาลโลกกัมพูชาก็พร้อมที่จะดำเนินการต่อไปอย่างอิสระแต่เพียงฝ่ายเดียวเห็นไหมครับ เขาออกแถลงการเพื่อเลี่ยงเสียงกรี๊ดชาวกัมพูชาเท่านั้นแหละ กรี๊ดสลบเลย นะกรี๊ดใส่ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับโอ้โหนายกของคนหนุ่มไฟแรงสุดยอดเหลือเกินนะขอให้อยู่บริหารประเทศอีกเป็นร้อยปี อารมณ์ประมาณนั้นไงครับเพราะฮุนเซนเนี่ยเขาบริหารประเทศกัมพูชามา สามสี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ประเทศชาติก็ไม่ไปไหนละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาวกัมพูชาทำไมถึงนิยมชมชอบได้ถึงขนาดนี้ เข้าใจหรือยัง เชิญเลยครับศาลพระภูมิศาลเจ้าศาลโลกศาลอวกาศนะ จะไปฟ้องที่ไหนก็ไปฟ้องมันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมเราต้องหนักแน่นถ้าจะมายึดดินแดนของสุรินทร์ก็ยิงกันนะครับ เข้ามาก็ถล่มอยู่แล้ว นะ เพราะสี่พื้นที่ที่ฮุนเซนพูดเนี่ย มันไม่ใช่พื้นที่โนแมนแลนด์มันไม่ใช่พื้นที่เขตรอยต่อที่ปักปันไม่แล้วเสร็จเขาพูดถึงพื้นที่ที่เป็นของประเทศไทยไปแล้ว หลังจากนั้นก็ตามฟอร์มนะครับพอฮุนเซนเปิดฮุนมาเน็ตก็ตามก็โพสต์ Facebook ตามพ่อนั่นแหละ นะพ่อว่าไงลูกก็เอาตามนั้นไม่รู้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ การการ เล่นใหญ่ของกัมพูชาเพื่อต้องการให้คนเนี่ย มีความฮึกเหิมสร้างเรตติ้งให้กับตนเองเนี่ยนะครับลามไปถึง การเผยแพร่ของคเมนไทม์เป็นสื่อของเขานะครับบอกว่าทหารใหม่กำลังถูกบรรจุซ้อม ทางยุทธวิธีอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ได้เริ่มเข้ารับการฝึกทหารราบที่โรงเรียนฝึกทหารเจ็ดแห่งในเขตทหารทั้งหกแห่งโดยพลตรีเมาพลาโฆษกกองทัพของกัมพูชาบอกนะฮะว่ากระทรวงกลาโหมได้ทำการคัดเลือกทหารใหม่มาแทนที่ทหารแก่ที่เกษียณอายุแล้วพวกเขาทั้งหมดเริ่มฝึกเป็นที่เรียบร้อยนะ ว่ากันไปนะครับเริ่มฝึกแล้วเห็นไหมคือมันดูเล่นใหญ่จัดเต็มนะครับนอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยจากพลเรือโทเตียโซคา ผู้บัญชาการทหารเรือของกัมพูชา ได้แจ้งคิวการฝึกทางทะเลซ้อมยิงกระสุนจริงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนี้บริเวณเกาะปูลูไวเกาะตัง ซึ่งอยู่ในพื้นที่เกาะพระศรีหานุ ขอเตือนให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกเพราะเสียงปืนใหญ่มันอาจจะดังรบกวนไปหน่อยนะฮะโดยเฉพาะคนที่กำลังตกปลาอยู่ในพื้นที่เป็นการซ้อมใช้กระสุนจริงในรอบกว่าสองปีที่ผ่านมานะครับเอาเข้าไป ปลุกระดมมันเข้าไป เหิมฮุกเหิมมันเข้าไปคือวันนี้บอกได้เลยครับฝั่งกัมพูชานั่นแหละครับที่ปั่น ปลุกระดมกันเข้าไปนะ เท่านั้นยังไม่พอครับเว็บไซต์ข่าวกัมพูชารายงานว่าบริษัทหนุมานเบฟเบเรจผู้ผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่ของกัมพูชาได้บริจาคเงินกว่าสองล้านเรียว หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทให้กับ ทหารแนวหน้าของกัมพูชาเพื่อสนับสนุนในการป้องกันชายแดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือตอนนี้ผมชักงงกับกัมพูชาแล้ว คุณจะป้องกันชายแดนหรือจะมายึดดินแดนไทยเอาดีๆสิ่งที่คุณประกาศเนี่ยคือคุณจะมายึดดินแดนไทยนะคุณไม่ได้ปกป้องเพราะไทยเราไม่ไปรบกับคุณหรอกเปลืองกระสุน นะเปลืองกระสุนเปลืองทรัพยากรตอนนี้เอาเวลาไปทำมาหากินแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับประชาชนวันนี้กัมพูชาต้องพูดให้ชัดนะ ว่าที่คุณปลุกระดมกันในประเทศเนี่ยคุณปกป้องดินแดนหรือคุณจะมายึด แล้วถ้าคุณมายึดเนี่ยคุณจะไปฟ้องศาลโลกทำไมนั่นคือการทำสงครามแล้วนะครับ ต่อให้คุณไปฟ้องศาลโลกศาลโลกสั่งบอกว่า ปราสาทตาเมืองทมที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นของกัมพูชาแล้วไงอะครับ เราจะต้องแบบเอ้ย ประชาชนถอยออกมา ถอยออกมากลับที่ตั้งให้หมดเข้ามาอยู่ในพื้นที่อำเภอชั้นในอยู่ไม่ได้แล้วศาลโลกตัดสินยกให้เขาไปแล้วอย่างนั้นเหรอครับมันไม่เป็นไม่ได้หรอกครับมันก็ต้องยิงกันมันก็ต้องสู้รบกัน เพราะนั้นอย่าสับสนว่าการที่สมเด็จฮุนเซน คุยโตโอ้อวดว่าจะฟ้องศาลโลกนั้นมันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ แค่เล่นใหญ่เท่านั้นแล้วก็อาจจะทำให้ประชาชนคนไทยจำนวนหนึ่งรู้สึกอึดอัดอ่ะมันเขี้ยวมันคันไม้คันมือคันเท้าอ่ะมันจะรู้สึกแบบนั้นอ่าเอ่อมันก็จะแบบหงุดหงิดแหละ แต่รัฐบาลก็เลยพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึก มีตัวอย่างที่ชัดเจนคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรท่านเป็นอดีตผอ.สำนักอุทยานแห่งชาตินะครับ เคยบอกว่าถ้าแผ่นดินที่ฮุนเซนมันอ้างเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ของไทย พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติของไทย แล้วสมัยก่อนน่ะตอนที่คนกัมพูชาเข้ามาตัดไม้พยุงทำไมถึงต้องติดคุกในประเทศไทยด้วยเห็นไหมครับ คือฮุนเซนพูดจาอะไรเลอะเทอะย้อนแย้งไปหมด นะครับเห็นไหม เข้ามาในพื้นที่ที่เขาจะยึดนั่นแหละแล้วก็โดน กรมอุทยานจับแล้วก็ส่งศาล แล้วศาลก็ตัดสินจำคุกในประเทศไทยอ้าวแล้วทำไมตอนนั้นฮุนเซนไม่โวยวาย ว่าคนของตัวเองโดนจับในดินแดนของตนเองเข้าคุกประเทศไทยได้อย่างไรเห็นไหมครับหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วฮุนเซนก็รู้ อยู่แก่ใจครับ นะ รู้อยู่แก่ใจ เราไปต่อกันที่กลุ่มคนไทยรักชาตินั่นก็คือคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศ นำโดยพิชิตชัยชัยมงคลนะครับเดินทางไปยื่นสามข้อเรียกร้องที่กระทรวงกลาโหม นะหลักๆเนี่ยนะครับมองว่ารัฐมนตรีกลาโหมต้องกล้านะที่จะประกาศว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อนำไปสู่การเจรจาคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เพื่อให้การเจรจาเกิดขึ้นได้อย่างสันติและก็ยั่งยืนนะครับเพื่อที่เคลื่อนไหวกันตอนสายๆแต่รัฐมนตรีภูมิธรรมบินไปคุยกับพลเอกเตียเซยฮาของกัมพูชาเมื่อกี้เนี่ย ซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะจะได้ข้อสรุปออกมาแบบไหนคุณพิชิตมองนะครับว่าขณะนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติ ตามที่หลายฝ่ายกังวลเพราะยุทธวิธีทางการทหารมันยังมีขั้นมีตอนจากเบาไปหาหนักเพียงแค่ให้สภากลาโหมเข้ามามีบทบาทมากขึ้นคือวันพรุ่งนี้คุณภูมิธรรมจะประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ด้วยนะครับอ่ะลองฟังดูครับ
รัฐมนตรีกลาโหมต้องกล้าที่จะประกาศว่าบริเวณพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อนำไปสู่การเจรจา เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ อย่างเป็นระบบไม่ใช่ให้ปล่อยให้ทหารกัมพูชาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วเข้ามาปฏิบัติการทางทหารอยู่ฝ่ายเดียวรัฐมนตรีกลาโหมในฐานะที่กำกับดูแลความมั่นคงต้องกล้าที่จะประกาศให้คนไทยและทหารที่เป็นฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่ได้มีความชัดเจนในในเรื่องนี้สภากลาโหมที่ประกอบไปด้วยผู้นำเหล่าทัพต่างๆควรจะเข้ามามีบทบาทเรื่องความมั่นคงกรณีพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาให้มากกว่านี้กำหนดทิศทางบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยบางส่วนเนี่ยบอกว่าถ้ามีความจำเป็นต้องปิดด่านเพื่อกดดันกัมพูชาก็ต้องมีการปฏิบัติในเชิงการปิดด่านบ้างไทยไม่เคยที่จะแสดงภาวะกดดันให้กัมพูชาได้เกรงใจท่าทีของการเมืองไทยฝ่ายการเมืองไทยเป็นท่าทีที่เดินตามทิศทางทางการเมืองของกัมพูชากัมพูชามาโดยตลอด
นี่หลังจากนั้นก็มีพลตรีวินไทยสุวารีเพราะวันนี้ไปที่กลาโหมและกองทัพบกด้วยนะครับเป็นตัวแทนมารับมอบหนังสือแล้วก็บอกนะครับว่ากองทัพบกยืนยันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดภายใต้กลไกที่มีและขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในการปกป้องอธิปไตยของประเทศแต่วันพรุ่งนี้กลุ่มคปท.ก็จะเดินทางไปยังสถานทูตกัมพูชาเพื่อแสดงจุดยืนและก็ประกาศว่าคนไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนและหลังจากนั้นวันที่ สิบ มิถุนายนจะไปที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อเรียกร้องให้มีการประท้วงการกระทำของกัมพูชาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นสถานการณ์ตามแนวชายแดนก็น่าสิวหน้าขวานครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีแนวเขตติดกับประเทศกัมพูชาชาวบ้านที่นั่นวิตกกังวลเพราะเคยประสบเหตุการณ์ทำสงครามมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ซึ่งครั้งนั้นสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอย่างหนักแล้วก็กลัวนะครับว่าเหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้อาจจะยกระดับรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับปัจจุบันโรงเรียนยังไม่ได้ทำการปิดการเรียนการสอนแต่ซ้อม หลบภัยแล้วก็ปรับปรุงหลุมหลบภัยเอาไว้ใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเช่นเดียวกับชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับการค้าการขายยังไม่ได้ปิดด่านแต่ก็เงียบเหงาสุดๆนะครับเพราะว่าชาวบ้านของทั้งสองฝั่งไม่มั่นใจในสถานการณ์ชายแดนอย่างแม่ค้าตลาดชายแดนช่องจอมเปิดเผยนะครับว่าความรู้สึกของพวกเขาอยากให้ทั้งสองประเทศปรองดองอย่าทะเลาะกันพ่อค้าแม่ค้าลำบากตอนนี้ช่องจอมเงียบมากทั้งไทยกับกัมพูชาอยากให้ทั้งสองประเทศเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหากันเพราะประชาชนไม่กล้าเข้ามาเที่ยวอยากให้รัฐบาลสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าจะไม่เกิดสงครามหรือว่าความรุนแรงขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวผมพยายามจะขยี้ให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าการที่กัมพูชาคำก็ศาลโลกศาลพระภูมิศาลอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรกับไทยหรอกครับเพราะไทยไม่ยอมรับอยู่แล้ว